ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต สถานการณ์ที่ดูเหมือนไม่มีทางรอด คุณจะยังคงสู้ต่อไปได้หรือเปล่า แล้วถ้าสถานการณ์นั้นคือการถูกยิงด้วยกระสุนมากกว่า ยี่สิบเจ็ด นัด จนร่างกายเต็มไปด้วยรอยกระสุน แต่คุณยังคงต้องสู้เพื่อปกป้องชีวิตของเพื่อนร่วมทีมล่ะ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ ไม่ใช่เรื่องแต่งหรือหนังแอคชั่น แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสนามรบอิรักเมื่อปี สองพันเจ็ด กับชายคนหนึ่งที่แม้จะถูกยิงเกือบ สามสิบ นัด แต่เขายังสามารถสังหารศัตรูทั้ง สี่ คน เคลียร์พื้นที่และเดินออกไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วยตัวเองได้ ผมเชื่อว่าผู้ชายเกือบทุกคนต้องเคยเจอปัญหานี้ เรื่องนี้ผู้ชายไม่ค่อยมีใครกล้าพูดกันตรงๆหรอก แต่ผมว่ามันสำคัญมากๆเลย คือการดูแลน้องชายของเราให้สะอาดและมั่นใจอยู่เสมอ เมื่อก่อนผมเองก็ใช้วิธีเดิมๆ มีดโกนบ้าง กรรไกรบ้าง ผลคืออะไรครับ ทั้งบาด ทั้งคัน ขนขึ้นใหม่เป็นตอ แถมดูไม่เรียบร้อยอีกต่างหาก จนผมมาเจอสิ่งนี้ครับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายโดยเฉพาะ ตัวนี้ไม่เหมือนที่เราเคยใช้เลยนะครับ เพราะเขามีนวัตกรรม SAFETECH ที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยจริงๆ เล็มแล้วไม่บาดไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอ ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกาย จะน้องชาย จะรักแร้ หรือเคราก็ได้หมด และที่ผมชอบคือ กันน้ำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาบน้ำแล้วหยิบมาเล็มได้เลย สะดวกสุดๆ พูดตรงๆนะครับ หลังจากที่ลองใช้รู้สึกเลยว่า ชีวิตดีขึ้นมาก ขนไม่รุงรัง น้องชายดูสะอาดโล่งสบาย เวลาทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายก็มั่นใจขึ้นเยอะจริงๆ แต่มันไม่ได้จบแค่นี้นะครับ เพราะการเล็มอย่างเดียวไม่พอ ต้องล้างให้สะอาดด้วย ผมเลยอยากแนะนำอีกหนึ่งตัว คือ KAÏ Cleanser ล้างน้องชาย หลายคนอาจจะสงสัย มันต่างจากสบู่ตรงไหน ต่างเยอะครับ สบู่ทั่วไปมีค่า พี เอช สูงเกินไป ทำให้แสบ แห้ง และระคายเคือง แต่ KAÏ Cleanser มีค่า พี เอช ที่ balance พอดีสำหรับผิวบอบบาง ใช้แล้วไม่แสบ ไม่แห้ง ที่สำคัญคือกลิ่นหอมสะอาดมาก เขามี สอง สูตรนะครับ Relaxing Warm กลิ่นอบอุ่น ผ่อนคลาย และ Refreshing Cool กลิ่นสดชื่น เย็นนิดๆ ใช้แล้ว feel แบบมั่นใจพร้อมลุย พูดง่ายคือมันช่วยล้างได้สะอาดจริง ลดกลิ่นอับจากเหงื่อและการหมักหมมระหว่างวันได้แบบเห็นผล ผมลองแล้วบอกเลยว่า รู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะ เวลาออกไปข้างนอกหรืออยู่กับแฟน เพื่อนๆครับ นี่ไม่ใช่แค่การดูแลตัวเอง แต่เป็นการให้เกียรติคู่รักด้วยนะครับ ผมแนะนำจริงๆ ใครยังไม่เคยลองต้องไปโดนครับ และพิเศษ ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายนนี้ KAÏ Grooming ตัวเครื่องลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท และ KAÏ Cleanser ทั้งสองสูตร ลดเหลือแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเท่านั้น พลาดไม่ได้ พี่ไข่เขาจัดโปรลดพิเศษราคาดีมากๆ ของแท้ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ รีบไปตามก่อนหมดโปรนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Mike Day อดีต Navy SEAL ของสหรัฐอเมริกา ชายที่โลกเรียกขานว่าคนที่นรกส่งมา เพราะเขารอดชีวิตจากสิ่งที่เหมือนเป็นไปไม่ได้ เรื่องราวของเขาไม่ได้สอนเราแค่เรื่องความกล้าหาญ แต่ยังเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับพลังจิตใจของมนุษย์ การไม่ยอมแพ้ และการที่ความมุ่งมั่นในการปกป้องคนที่เรารักสามารถทำให้เราทำสิ่งที่เหนือความสามารถของมนุษย์ธรรมดาได้ เรื่องราวของไมค์ เดย์จะทำให้คุณเข้าใจว่า ขีดจำกัดของมนุษย์นั้นอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด และบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ กลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับมันจริง ๆ ในตอนนี้ เราจะมาดูกันครับว่าไมค์ เดย์เป็นใครกันแน่ เขาเติบโตมาอย่างไร และอะไรคือจุดเริ่มต้นที่นำพาเขาไปสู่เส้นทางของ Navy SEAL จากนั้นเราจะมาเจาะลึกถึงเหตุการณ์ในวันที่ หก เมษายน สองพันเจ็ด ที่อิรัก วันที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล และสุดท้าย เราจะมาดูกันว่าเขาใช้ประสบการณ์นี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นอย่างไร ไมค์ เดย์เกิดและเติบโตในครอบครัวที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ เขาเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมของครอบครัวอเมริกันทั่วไป แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาในตัวเขาคือ ความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบที่เขามีต่อคนรอบข้าง เมื่อถึงวัยหนุ่ม ไมค์ตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพเรือสหรัฐ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล การเป็นทหารเรือธรรมดาไม่เพียงพอสำหรับเขา เขามีความฝันที่จะเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยพิเศษที่เก่งที่สุด นั่นคือ Navy SEAL การฝึกเพื่อเป็น Navy SEAL นั้นโหดร้ายมาก มีข้อมูลบอกว่าอัตราการผ่านการฝึก Basic Underwater Demolition SEAL น้อยคนเท่านั้นที่จะผ่านไปได้ การฝึกนี้ไม่ได้ทดสอบแค่ความแข็งแรงของร่างกาย แต่ยังทดสอบความแข็งแกร่งของจิตใจด้วย Mike Day ผ่านการฝึกที่โหดร้ายนี้มาได้ และเขากลายเป็น Navy SEAL ที่มีประสบการณ์และความสามารถสูง เขาได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ปฏิบัติการต่างๆ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศอิรัก ในช่วงที่สงครามอิรักกำลังดำเนินอยู่อย่างเข้มข้น ในฐานะ Navy SEAL Mike Day มีหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจที่อันตรายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการบุกเข้าไปในพื้นที่ศัตรู การค้นหาและจับกุมเป้าหมายสำคัญ หรือการปฏิบัติการลับที่ต้องใช้ความแม่นยำสูง เขาเป็นคนที่เพื่อนร่วมทีมไว้วางใจ และเขาก็ไว้วางใจเพื่อนร่วมทีมเช่นกัน สิ่งที่ทำให้ Mike Day โดดเด่นในหมู่ Navy SEAL ก็คือความเป็นผู้นำของเขา เขามักจะเป็นคนที่เข้าไปในพื้นที่อันตรายก่อน เป็นคนที่คิดถึงความปลอดภัยของทีมก่อนที่จะคิดถึงตัวเอง และเขาเป็นคนที่พร้อมจะเสียสละเพื่อให้ภารกิจสำเร็จ ความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบที่มีต่อหน้าที่ของเขานั้นรุนแรงมาก เขาเข้าใจดีว่าการเป็น Navy SEAL หมายความว่าอะไร นั่นคือการที่ต้องพร้อมเสียสละชีวิต เพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีม และเพื่อปกป้องประเทศชาติ แล้วก็มาถึงวันที่ หก เมษายน สองพันเจ็ด วันที่จะเปลี่ยนชีวิตของไมค์ เดย์ไปตลอดกาล และจะกลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่โลกจะจดจำไว้ตลอดไป ในวันนั้น ไมค์ เดย์ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมซีล ในภารกิจบุกค้นบ้านเป้าหมายในเมืองฟาลูจา ประเทศอิรัก ภารกิจนี้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการขนาดใหญ่ในการตามหาและจับกุมสมาชิกของกลุ่มอัลกออิดะที่ซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ ข้อมูลที่ได้รับบอกว่าในบ้านหลังนี้มีผู้ต้องสงสัยที่เป็นเป้าหมายสำคัญ และอาจมีเอกสารหรือข้อมูลที่สามารถนำไปสู่การจับกุมสมาชิกคนอื่นๆของกลุ่มได้ ภารกิจแบบนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับ Navy SEAL แต่ความอันตรายก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย ทีมของไมค์ได้วางแผนการปฏิบัติการอย่างละเอียด พวกเขาศึกษาโครงสร้างของบ้าน วางแผนเส้นทางการเข้าและออก และเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นจะรุนแรงขนาดนี้ เมื่อทีมเข้าไปใกล้เป้าหมาย ทุกอย่างดูปกติดี ไม่มีสัญญาณของความผิดปกติใดๆ ไมค์และทีมเข้าใจดีว่าการปฏิบัติการแบบนี้ต้องทำอย่างรวดเร็วและเงียบๆ เพื่อไม่ให้เป้าหมายมีเวลาหลบหนีหรือทำลายหลักฐาน Mike Day เป็นคนแรกที่เข้าประตูบ้าน ซึ่งเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของเขาในฐานะหัวหน้าทีม การเป็นคนแรกที่เข้าไปหมายความว่าเขาต้องเผชิญกับอันตรายก่อนใครในทีม และเขาก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ แต่ทันทีที่เขาเข้าไปในบ้าน สิ่งที่รออยู่ข้างในไม่ใช่เป้าหมายที่กำลังหลบซ่อน แต่เป็นกับดักที่ถูกเตรียมมาอย่างดี ในห้องมีคนร้ายติดอาวุธสี่คนที่กำลังรอเขาอยู่ และพวกเขาได้เปิดฉากยิงทันที เสียงกระสุนดังสนั่น ไมค์ เดย์ถูกกระสุนเข้าทันที แต่เขาไม่ได้ล้มลง เขายังคงยืนและยิงตอบโต้ แม้ว่าร่างกายของเขาจะเริ่มเต็มไปด้วยรอยกระสุนก็ตาม สถานการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ไมค์ เดย์ถูกยิงมากกว่า ยี่สิบเจ็ด นัด สิบเอ็ด นัดทะลุเข้าไปในร่างกายของเขาจริงๆ ส่วนอีก สิบหก นัดถูกเสื้อเกราะกันกระสุนหยุดไว้ แต่แรงกระแทกของกระสุนเหล่านั้นก็ยังคงทำให้เขาเจ็บปวดอย่างรุนแรง กระสุนเจาะเข้าไปในแขน ขา ลำตัว และบางนัดเฉียดฉิวอวัยวะสำคัญ แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ แม้จะถูกยิงเกือบ สามสิบ นัด ไมค์ เดย์ยังคงสติและยังคงสู้ต่อไป เขาไม่ได้ล้มลงหรือยอมแพ้ แต่กลับใช้ความโกรธและความมุ่งมั่นในการปกป้องเพื่อนร่วมทีมเป็นแรงขับเคลื่อน เขายิงตอบโต้และสามารถสังหารคนร้ายทั้งสี่คนได้ หลังจากที่ปราบเอาคนร้ายได้หมดแล้ว ไมค์ยังคงมีสติพอที่จะเคลียร์ห้องต่างๆ ในบ้าน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีศัตรูซุ่มซ่อนอยู่ที่ไหน และเพื่อรวบรวมข้อมูลที่สำคัญ แม้ว่าร่างกายของเขาจะเสียเลือดมาก และความเจ็บปวดจะแสนสาหัส สิ่งที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมและแพทย์ทุกคนตกใจคือ หลังจากเหตุการณ์จบลง ไมค์ เดย์ยังสามารถเดินออกจากบ้านและขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วยตัวเองได้ เขาไม่ต้องให้ใครแบกหรือช่วยพยุง เขาเดินด้วยขาของตัวเอง แม้ว่าจะมีกระสุนในร่างกายมากมาย คุณผู้ฟังคิดดูสิครับ ถ้าเป็นคุณ ถ้าคุณถูกยิงแค่นัดเดียว คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรได้บ้าง แต่ไมค์ เดย์ถูกยิง ยี่สิบเจ็ด นัด แต่เขายังสามารถสู้ต่อไป ปกป้องเพื่อน และเดินออกมาได้ด้วยตัวเอง เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องแต่ง ไม่ใช่เรื่องในหนัง แต่เป็นเรื่องจริงที่ได้รับการยืนยันจากหลายแหล่งข่าว รวมทั้ง ซี บี เอส News และ Military Times และเป็นเรื่องราวที่ทำให้ไมค์ เดย์กลายเป็นตำนานในหมู่ทหารและผู้คนทั่วโลก แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ไมค์ เดย์สามารถทำสิ่งที่เหมือนเป็นไปไม่ได้นี้ได้ครับ เมื่อแพทย์ทหารตรวจร่างกายของไมค์หลังเหตุการณ์ พวกเขาตกใจกับสิ่งที่พบ กระสุน สิบเอ็ด นัดที่เจาะเข้าไปในร่างกายของเขานั้น บางนัดผ่านอวัยวะสำคัญเฉียดฉิว บางนัดทำลายกล้ามเนื้อและเส้นประสาทอย่างรุนแรง แพทย์บอกว่าตามหลักการแพทย์แล้ว เขาควรจะเสียชีวิต หรืออย่างน้อยก็ควรจะหมดสติไปแล้วนานแล้ว แต่ไมค์ เดย์ยังยืนอยู่ได้ ยังพูดได้ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ เขายังสามารถเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน เขายังจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวินาทีจำได้ว่าเขายิงใครก่อน ใครหลัง และเขาเคลียร์ห้องไหนอย่างไรบ้าง เมื่อสื่อมวลชนได้ยินเรื่องนี้ พวกเขาเริ่มเรียกไมเดย์ว่า The Immortal SEAL หรือคนที่นรกส่งมา เพราะเขารอดชีวิตจากสิ่งที่ไม่มีใครรอดได้ แต่สำหรับไมค์แล้ว เขาไม่คิดว่าตัวเองพิเศษอะไร เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาสู้ต่อไปได้คือความคิดเพียงอย่างเดียว นั่นคือเขาต้องไม่ให้เพื่อนร่วมทีมตาย ไมค์ เดย์บอกว่าในขณะที่เขาถูกยิง สิ่งเดียวที่เขาคิดคือ ถ้าเขาล้มลงเพื่อนๆของเขาจะเป็นอันตราย เขาต้องจัดการกับคนร้ายให้หมด เขาต้องทำให้พื้นที่ปลอดภัย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ปลอดภัย นี่คือพลังของความแน่วแน่ต่อภารกิจครับคุณผู้ฟัง ไมค์ เดย์ไม่ได้สู้เพื่อตัวเขาเอง เขาสู้เพื่อคนที่เขารัก เขาสู้เพื่อเพื่อนร่วมทีมที่เขาถือว่าเป็นพี่น้องกัน และพลังแห่งความรักและความรับผิดชอบนี่เอง ที่ทำให้ร่างกายของเขาทำสิ่งที่เหนือขีดจำกัดของมนุษย์ธรรมดาได้ หลังจากเหตุการณ์ ไมค์ เดย์ได้รับเหรียญกล้าหาญหลายเหรียญ รวมทั้ง Silver Star ซึ่งเป็นเหรียญกล้าหาญระดับสูงของกองทัพสหรัฐ แต่สำหรับเขาแล้ว รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่เพื่อนร่วมทีมทุกคนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย การที่ไมค์ เดย์รอดชีวิตและยังสู้ต่อไปได้หลังจากถูกยิง ยี่สิบเจ็ด นัด ไม่ใช่เรื่องโชคหรือปาฏิหาริย์แต่เป็นผลมาจากการฝึกฝนที่หนักหน่วง จิตใจที่เข้มแข็ง และที่สำคัญที่สุดคือ ความรักและความรับผิดชอบที่เขามีต่อเพื่อนร่วมทีม เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อเรามีเหตุผลที่แข็งแกร่งพอในการสู้ เมื่อเรารู้ว่าทำไมเราถึงต้องสู้ ร่างกายและจิตใจของเราสามารถทำสิ่งที่เหนือความคาดหมาย หลังจากเหตุการณ์นั้น ไมค์ เดย์ต้องใช้เวลาหลายปีในการฟื้นฟูร่างกาย เขาต้องผ่าตัดหลายครั้ง ต้องกายภาพบำบัด และต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตกับร่างกายที่เปลี่ยนไปตลอดกาล กระสุนบางนัดยังคงอยู่ในร่างกายของเขา เพราะการผ่าตัดเอาออกจะเสี่ยงมากกว่าปล่อยทิ้งไว้ แต่ที่ยากกว่าการฟื้นฟูร่างกายคือการฟื้นฟูจิตใจ ไมค์ต้องต่อสู้กับ พี ที เอส ดี โรคเครียดหลังเหตุการณ์ร้ายแรง เขามีฝันร้าย มีอาการตระหนกอยู่บ่อยครั้ง และมีช่วงเวลาที่เขารู้สึกสูญเสียความหมายของชีวิต การที่เขาต้องออกจากหน่วยซีล เพราะสภาพร่างกายที่ไม่อำนวยก็เป็นอีกหนึ่งบาดแผลในใจ เพราะการเป็นซีลไม่ใช่แค่งานสำหรับเขา แต่เป็นตัวตนและเป็นชีวิตของเขา แต่ไมค์ เดย์ไม่ได้ยอมแพ้กับความท้าทายเหล่านี้ เขาใช้เวลาหลายปีในการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในบทบาทใหม่ เขาได้รับการช่วยเหลือจากหมอ จากครอบครัว และจากเพื่อนๆทหารที่เข้าใจในสิ่งที่เขาผ่านมา ในปี สองพันยี่สิบ เขาได้เขียนหนังสือชื่อ Perfectly Wounded ซึ่งเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาอย่างละเอียด ตั้งแต่วัยเด็ก การเป็นซีล เหตุการณ์ในวันที่ หก เมษายน สองพันเจ็ด และการฟื้นฟูชีวิตหลังจากนั้น หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนเพื่อเล่าความกล้าหาญของเขาเพียงอย่างเดียว แต่เขียนเพื่อให้กำลังใจคนอื่นที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต เขาต้องการให้คนอื่นรู้ว่า ไม่ว่าเราจะเจ็บปวดแค่ไหน ไม่ว่าเราจะล้มลงแค่ไหน เราสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ไมค์ เดย์กลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ เขาไปบรรยายในหลาย ๆ ที่ทั้งกับทหารและพลเรือน เขาแบ่งปันประสบการณ์และบทเรียนชีวิตของเขา และที่สำคัญคือ เขาช่วยคนอื่นที่กำลังต่อสู้กับปัญหาสุขภาพจิต โดยเฉพาะทหารผ่านศึกที่เป็น พี ที เอส ดี เขาบอกว่าสิ่งที่เขาเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เขาผ่านมาคือ ความแข็งแกร่งไม่ได้หมายความว่าเราไม่เจ็บปวด แต่หมายความว่าเรายังคงก้าวต่อไปแม้ว่าเราจะเจ็บปวด ความกล้าหาญไม่ได้หมายความว่าเราไม่กลัว แต่หมายความว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้ว่าเราจะกลัว และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ Mike Day อยากจะบอกคนอื่นคือ เราทุกคนมีพลังภายในที่มากกว่าที่เราคิด เมื่อเราต้องเผชิญกับสถานการณ์จริง ๆ เมื่อเรามีเหตุผลที่แข็งแกร่งในการสู้ เราจะพบว่าเราสามารถทำสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ Mike Day วันนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ และเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนนับล้านทั่วโลก เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าเราจะถูกยิงกี่นัด ไม่ว่าเราจะล้มลงกี่ครั้ง หากเรายังมีเหตุผลในการลุกขึ้นมาสู้ เรายังสามารถสู้ต่อไปได้ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของ Mike Day ไม่ได้สอนเราแค่เรื่องความกล้าหาญ แต่สอนเราเรื่องของพลังแห่งความรักและความรับผิดชอบ สอนเราว่าเมื่อเราต้องปกป้องคนที่เรารัก เราสามารถทำสิ่งที่เหนือขีดจำกัดของมนุษย์ธรรมดาได้ และที่สำคัญที่สุด เขาสอนเราว่าการเป็นฮีโร่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไม่เจ็บปวด หรือไม่มีปัญหา แต่หมายความว่าแม้เราจะเจ็บปวด แม้เราจะมีปัญหา เรายังคงทำในสิ่งที่ถูกต้อง ยังคงปกป้องคนที่เรารัก และยังคงสู้ต่อไปเพื่อสิ่งที่เราเชื่อ นี่คือเรื่องราวของ Mike Day คนที่โลกเรียกว่านรกส่งมา แต่สำหรับผมแล้ว เขาคือคนที่สวรรค์ส่งมา เพื่อสอนเราว่าพลังของมนุษย์นั้นไม่มีขีดจำกัด เมื่อเรามีความรักและความมุ่งมั่นที่แท้จริง แล้วคุณล่ะครับ หากวันหนึ่งคุณต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต คุณจะมีพลังจากอะไรในการสู้ต่อไป และคุณมีใครบ้างในชีวิตที่คุณยอมสู้เพื่อเขาแม้ว่าจะต้องเสียสละทุกอย่าง ผมอยากให้คุณผู้ฟังหยุดคิดสักครู่หนึ่งนะครับ ว่าเรื่องราวของ Mike Day ที่เราได้ฟังกันมาวันนี้ มันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง ประการแรก คือเรื่องของความมุ่งมั่น Mike Day ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไร เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนเราทุกคน แต่สิ่งที่ทำให้เขาพิเศษคือความมุ่งมั่นที่จะปกป้องเพื่อนร่วมทีม เมื่อเขาถูกยิง ยี่สิบเจ็ด นัด สิ่งเดียวที่เขาคิดไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่คือการที่เขาต้องทำให้พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเพื่อนๆ ประการที่ สอง คือพลังแห่งเป้าหมาย เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน มีคนที่เราต้องปกป้อง มีหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ ร่างกายและจิตใจของเราจะหาพลังจากที่ไหนสักแห่งมาให้เราสู้ต่อไป แม้ว่าสถานการณ์จะดูสิ้นหวังแค่ไหนก็ตาม และประการสุดท้าย คือเรื่องของการลุกขึ้นมาใหม่ หลังเหตุการณ์นั้น Mike Day ไม่ได้จบชีวิตลงแค่การเป็นฮีโร่ในสนามรบ เขาต้องต่อสู้กับ พี ที เอส ดี ต้องฟื้นฟูร่างกายที่พิการ ต้องหาความหมายใหม่ของชีวิต แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้ เขาเปลี่ยนจากคนที่ช่วยคนอื่นในสนามรบ มาเป็นคนที่ช่วยคนอื่นในชีวิตประจำวัน คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่าในชีวิตของคุณตอนนี้ คุณกำลังเผชิญกับกระสุนอะไรบ้าง บางทีมันอาจจะไม่ใช่กระสุนจริง ๆ แต่อาจจะเป็นความเครียดจากงาน ปัญหาครอบครัว ความท้อแท้จากความล้มเหลว หรือความกลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ เรื่องราวของ Mike Day สอนเราว่า เราแข็งแกร่งกว่าที่เราคิด เมื่อเรามีเหตุผลที่ดีพอในการสู้ เมื่อเรารู้ว่าเราสู้เพื่ออะไร เพื่อใคร ลองคิดดูสิครับ ใครบ้างในชีวิตคุณที่คุณยอมสู้เพื่อเขา ครอบครัว เพื่อน ลูก หลาน หรือแม้แต่ฝันที่คุณต้องการให้เป็นจริง สิ่งเหล่านี้สามารถเป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ หากเรื่องราวของ Mike Day วันนี้ทำให้คุณได้รับแรงบันดาลใจ ผมขอเชิญชวนให้คุณกด subscribe ช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตของเรานะครับ เพราะเรามีเรื่องราวของคนแข็งแกร่ง คนที่ไม่ยอมแพ้ คนที่เปลี่ยนจุดอ่อนให้กลายเป็นจุดแข็ง อีกเยอะแยะที่รออยู่ และอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเรื่องราวไหนจะไปเป็นกำลังใจให้กับใครคนไหน บางทีเพื่อนคุณอาจจะกำลังต้องการกำลังใจพอดี คุณจะได้มีส่วนร่วมในการส่งต่อพลังบวกให้กับคนอื่น เหมือนที่ Mike Day ทำอยู่ทุกวันนี้ เขาเปลี่ยนจากคนที่ปกป้องเพื่อนในสนามรบ มาเป็นคนที่ช่วยเหลือจิตใจของคนทั่วโลก ขอให้คุณจำไว้เสมอว่าคุณแข็งแกร่งกว่าที่คิด กล้าหาญกว่าที่เชื่อ และมีพลังในตัวมากกว่าที่รู้สึก ขอบคุณที่รับฟัง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต ตอนนี้นะครับ ผมหวังว่าเรื่องราวของ Mike Day จะอยู่กับคุณเป็นนานๆ และจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณในยามที่คุณต้องการมัน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า กับอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะมาเติมพลังให้ชีวิตของคุณ สวัสดีครับ